แต่ผมเรียนว่าการเร่งปฏิกิริยาซึ่งก็มีรายงานว่าเขมรกำลังมีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ชายแดน ซึ่งอาจจะเกิดสงคราม ก็มีความเป็นไปได้ฮะแต่เขมรรบยังไงรบประเทศไทย ยากที่จะชนะเพราะหลักของประเทศไทยใช้หลัก 3 ประการ 1. ลุกคืบ 2. ปิดด่านนะครับ 3. มุ่งหน้าปราบปรามเรื่องของสแกมเมอร์เป็นสำคัญ สวัสดีครับพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศรอบนี้ก็มีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศโดยไทยโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวของทางฝั่งเขมร
หลุมยุบยักษ์อาเจหลามไม่หยุดกินพื้นที่แล้ว 18 ไร่ เจาะประชิดชุมชนห่างเพียง 400 เมตร สถานการณ์ภัยพิบัติทางธรณีวิทยาในหมู่บ้านปอนดอกบาเล็ก เกตอน ในจังหวัดอาเจ ประเทศอินโดนีเซีย กำลังทวีความรุนแรงขึ้น หลังภาพถ่ายทางอากาศเผยให้เห็นการเคลื่อนตัวของดิน บริเวณหลุมยุบยักษ์ ที่ยังคงขยายวงกว้างอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดครอบคลุมพื้นที่การเกษตร และคุกคามเขตที่อยู่อาศัยเป็นบริเวณกว้างกว่า 18 ไร่ และยังคงเพิ่มขนาดอย่างต่อเนื่องวันละราว 1 เมตร หลุมประยุบขนาดมหึมาอยู่ในพื้นที่อำเภออาเจกลาง จังหวัดอาเจ ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งสำนักงานทรัพยากรพลังงานและแร่ธาตุแห่งอาเจ รายงานว่า หลุมดังกล่าวได้ขยายตัวจนมีพื้นที่กว้างถึง 18.75 ไร่แล้วในปีนี้ และยังคงทรุดตัวเพิ่มขนาดอย่างต่อเนื่อง วันละราว 1 เมตร โดยพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายส่วนใหญ่ เป็นที่ดินทำกินของชาวบ้าน เช่น ไร่พริก ส่งผลให้เกษตรกรสูญเสียพื้นที่ปลูกพืชเศรษฐกิจ และแหล่งรายได้หลัก จากการลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่า ขอบของหลุมยักษ์มีการพังทลายและขยายตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึงวันละ 1 เมตร โดยขณะนี้ระยะห่างระหว่างปากหลุมกับชุมชน เหลือเพียงประมาณ 400 เมตรเท่านั้น สร้างความกังวลให้กับชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมาก พลโทสุหารยันโต ผู้อำนวยการสำนักงานจัดการภัยพิบัติแห่งชาติ BNPB ระบุว่า รัฐบาลได้ดำเนินมาตรการเชิงรุก เพื่อป้องกันความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐาน โดยการเคลื่อนย้ายเสาไฟฟ้าแรงสูงออกจากพื้นที่เสี่ยง และเร่งสร้างถนนทางเลือกใหม่ เพื่อให้ประชาชนสามารถสัญจรได้ตามปกติ
ใกล้ WW3 ยุโรปนั่งไม่ติด ปูตินกำลังส่งนิวเคลียร์ไฮเปอร์โซนิกเข้าเบลารุส ยิงไกลถึงอังกฤษได้ภายใน 8 นาที Agencies ผู้นำฝ่ายค้านเบลารุส สวิตลานา ซิคาโนสกายา เตือนยุโรปให้ระวัง เปิดเผยผู้นำรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินกำลังส่งมิสไซล์นิวเคลียร์ความเร็วเหนือเสียง เข้ามาติดตั้งในเบลารุสที่มีพิสัยกลาง สามารถยิงถึงกรุงลอนดอนได้แค่ 8 นาที พร้อมตั้งโรงงานผลิตโดรนอย่างเป็นทางการ เร่งเข็มนาฬิกาสงครามนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ Daily Star ของอังกฤษรายงานวันนี้ที่ 16 กุมภาพันธ์ ว่าผู้นำฝ่ายค้านเบลารุส อดีตครูวิชาภาษาอังกฤษ สวิตลานา ซิคาโนสกายา ที่เคยลงสมัครเลือกตั้งเบลารุสปี 2020 แทนสามีที่อยู่ในเรือนจำ ที่เคยอ้างชนะเลือกตั้งปี 2020 ก่อนเกิดประท้วงใหญ่ทั่วประเทศ และลี้ภัยการเมืองไปต่างประเทศ ล่าสุดได้ให้สัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์ Daily Telegraph ว่าประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ปูตินกำลังส่งมิสไซล์โอเรชนิกนิวเคลียร์ระดับความเร็วเหนือเสียง เข้ามาประจำที่เบลารุสที่มีพรมแดนติด3ชาติสหภาพยุโรป ในการเปิดเผยอ้างอิงจาก Daily Mail ของอังกฤษ พบว่าผู้นำยูเครนโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้รับทราบข่าวนี้เช่นกัน ทั้งนี้ก่อนหน้าเมื่อธันวาคมล่าสุด ประธานาธิบดีเบลารุส อเล็กซานเดอร์ ลูคาเชนโก เคยออกมาเปิดเผยว่ารัสเซียจะส่งมิสไซล์โอเรชนิก 10 ลูกเข้ามาที่เบลารุส ซิคาโนสกายาได้ให้สัมภาษณ์ว่า พวกเราได้เห็นสิ่งที่เกิดในดินแดนเบลารุส รัฐบาลของคุณลูคาเชนโก เพิ่มการปรากฏตัวของรัสเซีย พวกเขากำลังจะส่งนิวเคลียร์มาที่เบลารุส มิสไซล์รัสเซีย เป็นการปรากฏตัวเพื่อเตรียมพร้อมในการยกระดับในอนาคตต่อสงครามในยูเครน
UK เล็งสั่งแบน ห้ามเด็กต่ำกว่า 16 เล่นโซเชียล ปิดช่องโหว่แชทบอท AI สหราชอาณาจักรกำลังเดินหน้ามาตรการห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 16 ปี ใช้โซเชียลมีเดีย และปิดช่องโหว่ทางกฎหมายที่ทำให้แชทบอท AI บางตัว ไม่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบด้านความปลอดภัย ความเคลื่อนไหวดังกล่าว เป็นส่วนหนึ่งในความพยายามของรัฐบาลสหราชอาณาจักร ที่ต้องการควบคุมความเสี่ยงทางดิจิทัลที่มีต่อเยาวชน รัฐบาลของนายกรัฐมนตรีเคียร์ สตาร์เมอร์ ได้เริ่มการหารือเกี่ยวกับมาตรการห้ามเด็กอายุต่ำกว่า 16 ปี ใช้โซเชียลมีเดียเมื่อเดือนที่แล้ว และกำลังดำเนินการแก้ไขกฎหมาย เพื่อให้สามารถนำการเปลี่ยนแปลงต่างๆ มาบังคับใช้ได้ ภายในไม่กี่เดือน หลังจากการหารือได้ข้อสรุป สเปน กรีซ และสโลวีเนีย ต่างระบุว่าพวกเขาก็กำลังดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการแบนโซเชียลดังกล่าวเช่นกัน หลังจากที่ออสเตรเลียกลายเป็นประเทศแรกของโลกที่ปิดกั้นไม่ให้เด็กอายุต่ำกว่า 16 ปี เข้าถึงเครือข่ายสังคมออนไลน์
จับตา อิหร่านซ้อมรบในช่องแคบฮอร์มุส ส่งสัญญาณพร้อมเผชิญหน้าสหรัฐ กองทัพอิหร่านทำการซ้อมรบในช่องแคบฮอร์มุสในวันจันทร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ ถือเป็นความพยายามของเตหะรานในการผลักดันกลับสหรัฐ และส่งสัญญาณพร้อมสำหรับเผชิญหน้ากับอเมริกา ตามรายงานของเยรูซาเล็มโพสต์ อ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดกับประเด็นนี้ เยรูซาเล็มโพสต์ระบุว่าการซ้อมรบครั้งนี้ รายงานโดยสำนักข่าวทัสนิม สื่อมวลชนกึ่งรัฐของอิหร่าน ซึ่งมีความใกล้ชิดกับกองกำลังพิทักษ์การปฏิบัติอิสลาม หรือ IRGC แห่งอิหร่าน การซ้อมรบจะมุ่งเน้นไปที่กองทัพเรือ และจะดำเนินการภายใต้การกำกับดูแลของพลตรี โมฮัมหมัด ปักปู ผู้บัญชาการ IRGC การซ้อมรบมีเป้าหมายประเมินความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการทางทะเลของอิหร่าน และเพื่อทบทวนแผนความมั่นคงและกรณีต่างๆ สำหรับการเปิดปฏิบัติการทางทหารตอบโต้ โดย IRGC ตามรายงานของทัสนิม ช่องแคบฮอร์มุสเป็นช่องทางระหว่างอ่าวเปอร์เซียกับอ่าวโอมาน มันเป็นเส้นทางสัญจรทางทะเลเพียงเส้นทางเดียว จากอ่าวเปอร์เซียไปยังทะเลสากล ทำให้มันเป็นจุดคอขวดที่มีความสำคัญอย่างยิ่งทางยุทธศาสตร์ พวกสายแข็งอิหร่านผลักดันให้ขวางช่องแคบแห่งนี้ ตอบสนองต่อความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆกับวอชิงตัน คาดหมายว่ากองกำลังของเราจะมอบการตอบสนองที่เด็ดขาด ต่อแผนการต่อต้านความมั่นคงใดๆ ในขอบเขตทางทะเล แหล่งข่าวใกล้ชิดกับ IRGC บอกกับทัสนิม รายงานข่าวระบุด้วยว่าการซ้อมรบครั้งนี้ มีขึ้นในขณะที่เตหะราน คาดการถึงความเป็นไปได้ที่สหรัฐจะเปิดปฏิบัติการทางทหารเล่นงานพวกเขา ทั้งนี้อิหร่านเริ่มความพยายามสร้างป้อมปราการ เสริมความเข้มแข็งแก่ที่ตั้งนิวเคลียร์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรดาที่ตั้งนิวเคลียร์ที่ได้รับความเสียหาย ระหว่างปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของสหรัฐเมื่อเดือนมิถุนายนปีก่อน
อย่างกล้าคุย เขมรโวจำนวนเที่ยวบินทุบสถิติสูงสุด แต่ส่วนใหญ่ไปจากไทยไม่ได้เศษเสี้ยวของดอนเมือง สื่อเขมรคุยโวภาคการบินของกัมพูชาพุ่งทะยานทุบสถิติสูงสุดรอบใหม่ โดยณเดือนกุมภาพันธ์มีความเคลื่อนไหวของเที่ยวบินเฉลี่ย 1,468 เที่ยวต่อสัปดาห์ ตอกย้ำให้เห็นถึงการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งในช่วงหลังระบาดใหญ่ และส่วนใหญ่ได้แรงขับเคลื่อนจากตัวเลขนักท่องเที่ยวขาเข้าที่เพิ่มขึ้นจากจีน อย่างไรก็ตามจากข้อมูลพบว่านักการเดินส่วนใหญ่บินไปจากประเทศไทย และจำนวนเที่ยวบินก็เทียบไม่ได้เลยกับของท่าอากาศยานดอนเมืองเพียงแห่งเดียว เว็บไซต์ข่าวขแมไทมส์อ้างข้อมูลจากสำนักงานเลขาธิการการบินพลเรือนแห่งรัฐ The State Secretariat of Civil Aviation SSCA กัมพูชา ระบุว่าสนามบินนานาชาติทั้ง 3 แห่งของประเทศ ต่างรายงานการเติบโตอย่างมีนัยสำคัญของการสัญจรด้านการบิน โดยมีท่าอากาศยานนานาชาติเตโช เป็นแกนนำของการเพิ่มขึ้นครั้งนี้ ข้อมูลของ SSCA เผยให้เห็นว่าสนามบินนานาชาติเตโช ให้การต้อนรับความเคลื่อนไหวของเที่ยวบินเฉลี่ยแล้ว 994 เที่ยวต่อสัปดาห์ ในนั้นรวมถึงทั้งขาเข้าและขาออก คิดเป็นส่วนใหญ่ของยอดรวมทั้งหมด ส่วนสนามบินนานาชาติเสียมราฐอังกอร์มีความเคลื่อนไหวเที่ยวบิน 396 ต่อสัปดาห์ และท่าอากาศยานนานาชาติสีหนุ มีความเคลื่อนไหว 74 เที่ยวบิน ซินชานเซรีวุฒะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกำกับดูแลและโฆษกของ SSCA ชี้ว่า ปัจจัยที่ส่งเสริมการเติบโตอย่างกำยำ ก็คือการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งของนักท่องเที่ยวจีน และการเปิดเส้นทางการสัญจรทางอากาศใหม่ๆ ที่เชื่อมโยงระหว่างกัมพูชากับจีน และกับจุดหมายปลายทางอื่นๆ ในภูมิภาค ปัจจุบันมีสายการบิน 36 แห่งที่ปฏิบัติการในกัมพูชา ในนั้นเป็นสายการบินในประเทศ 4 แห่ง และสายการบินระหว่างประเทศ 32 แห่ง เชื่อมโยงเมืองต่างๆ 46 แห่งใน 17 ประเทศ โดยนอกเหนือจากอาเซียนแล้ว กัมพูชายังมีเที่ยวบินตรงเชื่อมโยงกับจีน เกาหลีใต้ ฮ่องกง ไต้หวัน อินเดีย กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ญี่ปุ่น และตุรกี อย่างไรก็ตามขแมไทมส์ระบุว่า ไทยยังคงเป็นหนึ่งในเส้นทางการบินที่พลุกพล่านที่สุดของกัมพูชา มีความเคลื่อนไหวด้านการบินระหว่างสองชาติ ราวๆ 270 เที่ยวต่อสัปดาห์ เป็นของสายการบิน 10 แห่ง แม้กัมพูชาอวดอ้างเกี่ยวกับตัวเลขความสำเร็จด้านการบิน แต่หากพิจารณาข้อมูลอย่างจริงจังแล้ว พบว่าจำนวนเที่ยวบินนับรวมทั้ง 3 ท่าอากาศยานนานาชาติของกัมพูชา ยังเทียบไม่ได้เลยกับจำนวนเที่ยวบินของท่าอากาศยานดอนเมืองเพียงแห่งเดียว โดยจากข้อมูลพบว่า ดอนเมืองมีค่าเฉลี่ยเที่ยวบินราวๆ 560 เที่ยวต่อวัน อ้างอิงข้อมูลเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้ว ราคาทองคำร่วงต่อเนื่อง หลังความเสี่ยงภูมิรัฐศาสตร์คลี่คลาย และดอลลาร์แข็งค่า ราคาทองคำโลกวันนี้ปรับตัวลดลงต่อเนื่อง หลังความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ ผ่อนคลายลง ทั้งในประเด็นอิหร่านและรัสเซีย ประกอบกับเงินดอลลาร์แข็งค่า นักลงทุนจับตารายงานการประชุมเฟดสัปดาห์นี้ ราคาทองคำสปอตลดลง 0.8% อยู่ที่ 4,953.90 ดอลลาร์ต่อออนซ์ ณ เวลา 03:45 นาที GMT หลังจากร่วงไปแล้ว 1% ในช่วงก่อนหน้า ด้านสัญญาทองคำล่วงหน้าสหรัฐ ส่งมอบเดือนเมษายน ปรับลดลง 1.5% มาอยู่ที่ 4,972.90 ดอลลาร์ต่อออนซ์ อิลยาสปีวัก หัวหน้าฝ่ายวิเคราะห์มหภาคของบริษัท Tasty Life ระบุว่า ราคาทองคำยังเคลื่อนไหวในกรอบจำกัด เนื่องจากความเสี่ยงด้านภูมิรัฐศาสตร์ ไม่ได้ขยายตัวมากนักในขณะนี้ โดยรายงานการประชุม FOMC และมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐ จะเป็นปัจจัยสำคัญที่ชี้นำทิศทางราคา แรงกดดันต่อทองคำยังมาจากสัญญาณคลี่คลายความตึงเครียด หลังประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยว่า เขาจะมีส่วนร่วมทางอ้อมในการเจรจานิวเคลียร์กับอิหร่านที่นครเจนีวา พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าเตหะรานต้องการบรรลุข้อตกลง ขณะเดียวกันผู้แทนยูเครนและรัสเซียมีกำหนดพบกันที่เจนีวา ในวันอังคารและพุธนี้ เพื่อเจรจาสันติภาพรอบใหม่ ภายใต้การไกล่เกลี่ยของสหรัฐ โดยรัสเซียระบุว่าการหารือน่าจะเน้นประเด็นดินแดนเป็นหลัก
เรื่องของอิหร่านกับสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะครับเบนจามินเนทันยาฮูฮะ นายกรัฐมนตรี ของอิสราเอลนะครับก็บอกว่าสหรัฐอเมริกาได้มีการบรรลุข้อตกลงกับ อิสราเอลว่าจะหาทางสกัดอิหร่าน ขายน้ำมันให้กับทาง จีน นะครับซึ่งเบนจามินเนทันยาฮูกับโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการพบเจอกันแล้วก็มีการเห็นพ้องกันที่ทำเนียบขาวนะว่าจะบีบ ทุกทาง ไม่ให้อิหร่านขายน้ำมัน ให้กับทางจีนเป็นหลัก นะครับในขณะที่มีรายงานว่าอิหร่านเองนะครับก็อ่อนข้อลง ยอมที่จะมอบก๊าซ น้ำมันแร่ธาตุนะครับแต่ไม่ได้พูดถึงเหมืองทองที่มีการพบเจอใหม่นะครับ ให้กับสหรัฐอเมริกาเข้ามามีส่วนร่วมหลังจากที่สหรัฐอเมริกาประกาศว่าจะทำการบุกส่งกองกำลัง บุกกดดันเข้าไปเรื่อยๆและการบุกกดดันเข้าไปเรื่อยๆนี้ส่งผลทำให้ตอนนี้อิหร่าน มีท่าทีจะอ่อนลง นะครับในขณะที่สงครามที่มีแนวโน้มว่าจะเกิดขึ้นทันทีตอนนี้ยืดเยื้อสหรัฐอเมริกาใช้วิธีการบีบทุกทางโดยเฉพาะแนวร่วม ของทางฝั่งอิหร่านนั่นเอง
เดี๋ยวมันเลียงไงมันเลียงไง
อันนี้คือต้องอันนี้
อะไรนี่กูอะไร
บอกมันด้วยบอกคุยกันด้วยมึงไม่ต้องมาเล็งปืนใส่กูอีกบอกมันปืน
อันนี้
ตุกอะไรนี่อะไรลูกโซ่
มึงไม่ต้องมาเล็งปืนใส่กูคุย
โอเค
โอเคอันนี้ไปฉลองรุ่นเนี่ย
กูไม่ได้กลัวมึงเลยพาดิ
មានអីនិយាយគ្នា
โอเค
ណា
ฮาวเนี่ยฮาวเนี่ย
ហៅគ្នាហៅ គ្នា
จุบเนี่ยเตร
ជុំនេះ
โอเค
អូខេ
โอเค
อันนี้หนึ่งดอกดอกกลมเนี่ยนี่ตกคะแนนนี่ตกคะแนน
អូខេ
โอเคเนาะ
អូខេ
โอเคอันนี้เกลนกคะแนน
កំជីកំជីកំចាទុកកំធ្វើទៀតកណោះកន្លែងនោះកំធ្វើទៀតកន្លែងនោះកន្លែងកាប់ម៉ៃកំធ្វើទៀត
ชื่ออะไร
ไม่ต้องบอกมัน
ฮะ
กูชื่อเดีย
มวย
เล่น
สลิน
ผมเบียร์
เดียเอง ទៅថយនោះខាងនេះខាងនេះថយនេះអត់មានបញ្ហាទេ
ออดเมียนอยู่บอกพวก ไม่ต้องเดินมาอีก เข้าใจไหม
แล้วไป
តតតតត
និយាយស្រួលតែមិនបាច់ស្លុតទេ
ចុះចុះ
និយាយបាច់
យើងអត់ស្លុតទេយើងជាខ្មែរយើងនិយាយថាចេះនិយាយខ្មែរចេះនិយាយថៃដូចគ្នា អញ្ចឹងយើងមិនបាច់ទេយើងល្អដូចគ្នាចាំថ្នាក់លើដោះស្រាយ
អញ្ចឹង អញ្ចឹងមិនបាច់ស្លុតទេអញ្ចឹងយើងទៅរៀងខ្លួន
ដោះស្រាយគ្នា
មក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  ណាណាណាមក
អស់ហើយបងប្អូនអើយឆេះអស់ហើយអ្នកនៅទុកយកឆេះអស់ខាងលើចុះមកក្រោមសម្ភារៈអីអស់ហើយ។
เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทย นะครับนักวิเคราะห์ทั้งหลายก็บอกว่าตอนนี้นะฮะหลังจากอนุทินชาญวีรกูลสิ้นสุดการเลือกตั้งแล้วจะต้องดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี อนุทินก็เดินสายมูไปทั่วเลย นะครับการเดินสายมูของอนุทินคราวนี้ก็เกิดขึ้นจากหมอดูทำนายทายทักว่าดวงกำลังตก นะครับการเดินสายรอบนี้ของอนุทินนะครับก็ปรากฏว่าในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาก็ไปตีกลองกลองก็สะบัดใส่หน้าไม้กลองก็สะบัดใส่หน้า เจ็บเล็กน้อยไม่ได้เจ็บมาก นะครับจากนั้นอนุทินก็เดินสายมู เดินเกาะผู้หญิงเป็นหลักโดยเฉพาะสุภจีดวงดีนะครับแต่งงานกับภรรยาจดทะเบียนกับภรรยาชื่อจ๊ะจ๋า นะครับนั่นคืออนุทินแต่ประเด็นเรื่องของชายแดนระหว่างไทยเขมร นะครับตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเขมรก็หันมายั่วยุไทยอย่างเต็มรูปแบบ นะครับการยั่วยุก็ทั้งการจุดไฟเผา นะครับบริเวณตามแนวพรมแดน พยายามที่จะ เอาควันพิษเข้ามาปกคลุมบริเวณฝั่งของประเทศไทย นะครับแต่ปรากฏว่า ลมไม่เป็นใจพัดเข้าไปทางฝั่งเขมรในขณะที่กองทัพบกเนี่ย ก็บอกว่าก็ระมัดระวังเพราะว่าการเผาของเขมรนั้น อาจจะส่งผลทำให้เกิดเหตุระเบิดเพราะระเบิดที่เขมรฝังไว้เนี่ยอยู่ใกล้พรมแดนไทยอาจจะมีสะเก็ดตกมายังฝั่งประเทศไทย ที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์แบบนี้ นะฮะเกิดขึ้นอย่างน้อย2ครั้ง เขมรก็เกิดเหตุอีกนะครับจู่ๆก็ได้ยินเสียงปืน 2-3 นัด เกิดขึ้นในฝั่งเขมร เขมรก็ยอมรับว่า ลืม เขาเรียกว่าลืม ปลดเซฟ ก็ปรากฏว่า ยิงเขาใส่ผู้เดียวกัน ได้รับบาดเจ็บ นะครับฮุนมาเน็ตฮุนเซน นะก็ดิ้นเต็มที่ เพื่อที่จะหาแนวร่วมพยายามเข้าซบทางฝั่งสหรัฐอเมริกา แต่ผมเรียนว่าการเร่งปฏิกิริยาซึ่งก็มีรายงานว่าเขมรกำลังมีการอพยพประชาชนออกจากพื้นที่ชายแดน ซึ่งอาจจะเกิดสงครามก็มีความเป็นไปได้ฮะแต่เขมรรบยังไงรบประเทศไทย ยากที่จะชนะเพราะหลักของประเทศไทยใช้หลัก 3 ประการ 1. ลุกคืบ 2. ปิดด่านนะครับ 3. มุ่งหน้าปราบปรามเรื่องของสแกมเมอร์เป็นสำคัญนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศ เข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ